สวัสดีครับอยู่กับผมกุนซือตัวลายคนดีคนเดิมนะครับประจำวันที่ 5 มกราคม 2568 นะครับวันนี้ก็มีคู่ใหญ่นะครับศึกแดงเดือดนะครับลิเวอร์พูลเจอกับแมนยูนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมหยิบยกมา 3 คู่ด้วยกันนะครับมีคู่แรกครับฟูลแลมเจอกับอิปสวิชทาวน์นะครับแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเจอกับโมนาโกส่วนคู่สุดท้ายครับลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ3คู่นี้นะครับทัศนะเนื้อผ้าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับเดี๋ยวเราเริ่มจากคู่แรกกันเลยครับเพื่อเป็นการไม่รอช้าฮะ ฟูลแลมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน ของอิปสวิชทาวน์คู่นี้นะครับทางด้านของฟูลแลมนะครับเปิดกำแพงใส่มา1ลูกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่านะครับ head to head นะครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคู่นี้นะครับฟูลแลมจะข้ามกำแพงได้หรือเปล่านะฮะอ่ะนะครับล่าสุดนะครับคู่นี้เนี่ยเพิ่งเจอกันมาเมื่อวันที่31นะครับเดือน8 2024นะครับก็เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับเมื่อประมาณ 5-6 วันที่แล้วนะครับโดยประมาณนะครับเล่นในบ้านของอิปสวิชทาวน์นะครับอิปสวิชทาวน์ก็สามารถแบ่งแต้มกันไปได้ครับในบ้านนะครับ1-1นะครับเสมอกันไปนะครับแต่ถ้ามาดูนะครับ ในปี 2023-2024 นะครับ2นัดล่าสุดเนี่ยฟูลแลมสามารถชนะไปได้นะครับ1เกมนะครับบุกไปเยือนชนะได้ด้วยนะครับ3-1นะครับถ้าดูจาก head to head นะครับฟูลแลมเหนือกว่านิดนึงนะครับดูจาก 2023-2024 นะครับ2นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันมานะครับแต่ถ้าดูโดยรวมนะครับ ถ้าดูโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าต้องย้อนไปค่อนข้างไกลนะครับถ้าดูโดยรวมแบบ5นัดล่าสุดนะครับในปี 2017 2018 2020 เนี่ยนะครับ ฟูลแลมนะครับก็ยังดูเหนือกว่าอยู่ดีนะครับในปี 2017 นะครับถึง 2024 นะครับ5นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันมาฟูลแลมสามารถ ชนะไปได้เนี่ยนะครับผม4เกมเลยนะครับเนี่ยชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับ อิปสวิชทาวน์นะครับตั้งแต่เจอกันมา5นัดล่าสุดเนี่ยยังไม่สามารถชนะฟูลแลมได้เลยนะครับทำได้ดีที่สุดก็เพียงแค่เสมอกันไปนะครับล่าสุด1-1นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เล่นในบ้านของฟูลแลมด้วยนะครับ head to head เนี่ยฟูลแลมเหนือกว่านะครับอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับถ้าดูจาก5นัดล่าสุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวเราดูฟอร์มเจ้าบ้านกันหน่อยนะครับฟูลแลมตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นราชาแบ่งแต้มอยู่นะครับ5นัดล่าสุดเนี่ยโอ้โหเสมอไป4เกมรวดเพื่อนๆนะครับ4เกมรวดนะครับสามารถชนะมาได้แค่เกมเดียวนะครับอย่างน้อยๆก็นะครับยังไม่แพ้ใครนะครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับในทุกรายการส่วนวันนี้ต้องเล่นในบ้านครับมาดูฟอร์มในบ้านกันหน่อยนะครับฟอร์มในบ้านก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ก็เป็นราชาแบ่งแต้มเหมือนกันนะครับ5นัดล่าสุดกับฟอร์มในบ้านครับสะดุดแพ้แค่เกมเดียวนะครับไปสะดุดแพ้กับวูฟแฮมตันนะครับแล้วก็ชนะ1เกมนะครับ3นัดล่าสุดกับฟอร์มในบ้านเนี่ยเสมอมาทั้ง3นัดเลยนะครับไปเสมออาร์เซนอลเซาท์แฮมตันครับบอร์นมัธด้วยครับ ฟอร์มโดยรวมถือว่าไม่ได้แย่นะครับสำหรับทางด้านของฟูลแลมนะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนกันบ้างครับ ทีมเยือนนะครับอย่างอิปสวิชทาวน์ทีมน้องใหม่เนี่ยต้องบอกว่าทีมตอนนี้นะครับ อยู่ในช่วงที่นะครับย่ำแย่นะครับโอ้โหโซนอันตรายของตารางเลยนะครับณตอนนี้นะอ่ะมาดู5นัดล่าสุดในทุกรายการกันครับ5นัดล่าสุดในทุกรายการนะครับสามารถชนะมาได้2เกมนะครับแพ้ไปถึง3เกมนะครับส่วนฟอร์มไปเยือนก็ไม่ดีด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่มากนะครับ5นัดล่าสุดกับฟอร์มการไปเยือนเนี่ยชนะมา2นะครับแพ้3นะครับผมถ้าดูจากฟอร์มตรงนี้นะครับแน่นอนครับว่าทางด้านของเจ้าบ้านฟูลแลมนะครับมีฟอร์มที่อย่างน้อยๆเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับ ฟอร์มในทุกรายการส่วนฟอร์ม ในบ้านก็4นัดล่าสุดนะครับยังไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับ แต่ก็เป็นราชาแบ่งแต้มอยู่วันนี้ถามว่า1ลูกนะครับน่ามองไหมทางด้านของฟูลแลมนะครับผมมองว่ามองได้นะครับ มองได้ทางด้านของฟูลแลมนะครับแต่ว่าลุ้นค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะครับ1ลูกนะครับฟูลแลมนะครับแต่เนื่องด้วยนะครับผม head to head นะครับที่ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับชนะเนี่ยก็ค่อนข้างขาดนะครับทางด้านของฟูลแลมแม้ว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งเสมอกันมานะครับแต่ว่านัดนี้นะครับเล่นในบ้านของฟูลแลมนะครับฟูลแลมเนี่ยในบ้านเนี่ยนะครับยิงได้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับแม้ว่าเสมอนะครับค่อนข้างบ่อยแต่ก็ไปเสมอทีมอาร์เซนอลนะครับเซาแธมป์ตันบอร์นมัธมานะครับ แต่ถ้าเขาได้ยิงเมื่อไหร่เนี่ยปลดล็อกนะครับถ้าได้ชนะเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่างน้อยๆเนี่ย2เม็ดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวัดใจไปได้นะครับทางด้านของฟูลแลมนะครับสำหรับคู่แรกนะ ส่วนคู่ที่2นะครับผม AS โมนาโกนะครับ เจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงคู่นี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่านะครับเล่นในบ้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ปารีสนะครับวันนี้เนี่ยเล่นในบ้านด้วยนะครับเปิดกำแพงใส่มา 0.5/1 นะครับ 0.5/1 นะครับแล้วก็อีกกำแพงนึงครับ1ลูกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับเนื้อผ้าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคู่นี้ครับ อ่ะนะครับมาดูจาก head to head ก่อนเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปเมื่อวันที่ 19 เดือน 12 นะครับปี 2024 นะครับเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับผม เล่นในบ้านของโมนาโกนะครับทางด้านของปารีสครับก็บุกไปเยือนนะครับชนะมาได้4-2 เลยนะครับโอ้โหชนะมาค่อนข้างขาดนะครับแม้ว่าไปเยือนนะครับ2ลูกห่างนะครับแต่ถ้ามาดูนะครับในปี 2023-2024 นะครับ4นัดล่าสุดครับที่ทั้งคู่เจอกันมานะครับ ปารีสนะครับสามารถชนะไปได้2เกมนะครับแล้วก็เสมอกัน1เกมแล้วก็ทางด้านของโมนาโกสามารถชนะปารีสไปได้1เกมนะครับ head to head ทางด้านของปารีสเนี่ยเหนือกว่านิดนึงนะครับ พอชนะได้เนี่ยทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะครับ ปารีสนะครับ head to head ดีกว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ปารีสนะครับมาดูฟอร์มกันหน่อยนะครับปารีสเป็นยังไงบ้างนะครับปารีสเนี่ยโอ้โหฟอร์มยังคงดีต่อเนื่องครับ5นัดล่าสุดในทุกรายการยังไม่แพ้ใครครับเสมอไปแค่2ครับชนะ3เกมรวดนะครับสำหรับฟอร์ม5นัดล่าสุดในทุกรายการนะครับส่วนวันนี้ต้องเล่นในบ้านครับฟอร์มในบ้านก็ยังคงดูดีเหมือนกันนะครับ5นัดล่าสุดครับ กับฟอร์มในบ้านเนี่ยชนะมา3เกมนะครับเสมอ1แพ้1ครับ ฟอร์มถือว่าดูดีครับทางด้านของเจ้าบ้านปารีสนะครับ ฟอร์มคงที่นะครับส่วนทางด้านของเอสโมนาโกนะครับผมเอสโมนาโกเนี่ยนะครับอยู่ในฟอร์มที่ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับสะดุดนะครับแพ้บ่อยมากๆนะครับมาดู5นัดล่าสุดในทุกรายการครับ5นัดล่าสุดในทุกรายการเนี่ยนะครับผม โมนาโกนะครับชนะมา2เกมแพ้2เสมอ1นะครับถ้าดูจากตารางเนี่ยโอ้โหดูดินะครับแพ้ชนะเสมอนะครับเรียงกันเลยนะครับนี่ก็แพ้นี่ก็ชนะนะครับ และต่อไปเนี่ยจะเป็นเสมอหรือเปล่านะครับบนลูปหรือเปล่านะครับต้องมาดูกันนะครับแต่ว่าฟอร์มนะครับ โดยรวมของโมนาโกเนี่ยค่อนข้างแย่นะครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มในทุกรายการหรือว่าฟอร์มการไปเยือนนะครับ3นัดล่าสุดนะครับกับฟอร์มการไปเยือนเนี่ยยังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับถ้าดูจาก5นัดเนี่ยก็ชนะ2เกมนะครับแพ้2เสมอ1นะครับแล้วดูจาก3นัดเนี่ยโอ้โหยังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะทางด้านของโมนาโกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความมั่นใจเนี่ยต้องยกให้ทางด้านของปารีสไปก่อนนะครับณตอนนี้นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยปารีสนะครับฟอร์มที่ดีกว่านะครับแล้วก็ head to head ก็ดีกว่าวันนี้ยังได้เล่นในบ้านอีกด้วยนะครับทางด้านของปารีสแล้วก็เปิดกำแพงมาแค่ นี่ครับ 0.5/1 นะครับแล้วก็1ลูกเนี่ยผมมองว่าไปได้นะครับแต่ถ้าจะเอาชัวร์นะครับให้มองมาทางด้านของ 0.5/1 นะครับไม่ถึงกับเสมอแน่นอนสำหรับปารีสกับโมนาโกนะครับบอลค่อนข้างห่างชั้นกันเยอะนะครับในเรื่องของความมั่นใจนะตอนนี้นะครับแล้วก็โมเมนตัมนะตอนนี้นะครับปารีสเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับ 0.5/1 นะครับให้มองไปได้นะครับทางด้านของทีมเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสำหรับคู่นี้นะ ส่วนคู่ที่2ครับ คู่ที่3ครับขออภัยฮะ ส่วนคู่ที่3นะครับลิเวอร์พูลนะครับคู่ไฮไลท์เลยนะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับคู่แดงเดือดคืนนี้นะครับไม่ต้องบอกก็คงจะรู้นะครับว่าไปทางไหนนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับลงลึกกันหน่อยสำหรับคู่นี้ครับ นะครับลิเวอร์พูลวันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ลิเวอร์พูลเปิดกำแพงใส่มานะครับ 1.5 นะครับแล้วก็อีกกำแพงนะครับ 1.5/2 นะครับโอ้โหกำแพงเปิดมาซะนะครับผม นะครับต้องยอมจริงๆนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะตอนนี้นะครับกับกำแพงที่เปิดมานะครับแต่เรามาดูไส้ในกันหน่อยนะครับ มาดู head to head นะครับผม5นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันมานะครับเอา4นัดเอา5นัดแหละนะครับในปี 2023 กับ 2024 นะครับ5นัดล่าสุดนะครับ ที่ทั้งคู่เจอกันมานะครับลิเวอร์พูลนะครับสามารถชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้นะครับ2เกมนะครับแล้วก็เสมอกัน3เกมนะครับ2นัดล่าสุดเนี่ยแมนเชสเตอร์ลิเวอร์พูลนะครับบุกไปเยือนเนี่ยสามารถชนะมาได้ทั้ง2เกมเลยนะครับแล้วก็ 3-0 ทั้ง2นัดครับในปี 2024 ฮะ ส่วนวันนี้ครับได้เล่นในบ้านของลิเวอร์พูลด้วยนะครับโอ้โหลิ้นพันเลยนะครับ โอ้โหสั่นเลยนะครับได้เล่นในบ้านของลิเวอร์พูลด้วยครับสำหรับวันนี้ครับ head to head เหนือกว่าครับลิเวอร์พูลนะครับส่วนฟอร์มในตอนนี้กันหน่อยนะครับ ลิเวอร์พูลไม่ต้องพูดถึงก็รู้นะครับว่าโอ้โหนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ นี่ฮะ 16-17 นัดโดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับ โอ้โหเสมอแค่3ครับที่เหลือชนะหมดเลยนะครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับ โอ้โหส่วนฟอร์มในบ้านครับของลิเวอร์พูลก็มีสะดุดแพ้บ้างครับ นะครับมาดู เอาเฉพาะโอ้โหกี่นัดดีนะครับ ขออนุญาตนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นัดล่าสุดนะครับกับฟอร์มในบ้านยังไม่แพ้ใครเลยครับเสมอแค่1เกม10 นัดที่เหลือเนี่ยชนะรวดกับฟอร์มในบ้านครับโอ้โหฟอร์มขนาดนี้นะครับผม นะครับมาดูทางด้านของผีแดงกันบ้างครับแฟนผีอย่างเราครับโอ้โหเห็นก็ช้ำใจนะครับ4นัดล่าสุดยังไม่สามารถชนะใครได้นะครับ ในทุกรายการครับ4นัดล่าสุดในทุกรายการนะครับ ยังไม่สามารถชนะใครได้นะครับแต่ถ้าดูจาก5นัดเนี่ยชนะมาได้แค่1เกมนะครับ โอ้โหหมายกอดกล้วยทอดพระราม8นะครับล่าสุดก็เพิ่งไปแพ้กับนิวคาสเซิลมา 2-0 นะครับผมคาบ้านเลยนะจ๊ะ ส่วนฟอร์มไปเยือนกันบ้างครับ ฟอร์มไปเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ5นัดล่าสุดกับฟอร์มการไปเยือนเนี่ยสามารถชนะมาได้2เกมนะครับแพ้ไปถึง3เกมรวดนะครับ2นัดล่าสุดกับฟอร์มการไปเยือนก็แพ้มานะครับไปแพ้กับวูฟแฮมตันด้วยนะครับ2-0นะครับแล้วก็แพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ4-3นะครับ2นัดล่าสุดกับฟอร์มการไปเยือนนะครับผมฟอร์มห่างชั้นกันมากๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ต้องยอมรับแหละนะครับสำหรับสายนักลงทุนนะครับ2ลูกห่างนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยถ้าพูดแบบว่าไม่เอียงนะครับ 1.5 กับกำแพงที่เปิดมาของลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ยังไงก็น่าไปมากนะครับในเนื่องจาก ได้เล่นในบ้านด้วยแล้วก็เรื่องของความมั่นใจกับฟอร์มทุกอย่างเนี่ยนะครับฟ้ากับเหว กันเลยนะครับถ้าวัดกันเนี่ยฟ้ากับเหวเลยนะครับลิเวอร์พูลกับแมนยูตอนนี้นะครับผม โอ้โหต้องยอมรับครับวันนี้เนี่ยบอลต่อนะครับน่าเล่นมากๆนะครับ 1.5 ครับ ก็ไปได้นะครับ 1.5/2 ก็ไปได้ครับ2ลูก3ลูกห่างเนี่ยโอ้โหต้องยอมรับเลยสำหรับลิเวอร์พูลวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถึงแม้ว่านะครับ มีพลังแฝงนะแต่ผม โอ้เชื่อว่ากับฟอร์มที่ร้อนแรงของลิเวอร์พูลนะตอนนี้เนี่ยค่อนข้างยากที่จะ ใช้งานพลังแฝงของแมนยูนะครับณตอนนี้นะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ย ชอบมีพลังแฝงกับทีมใหญ่ๆนะครับโดยเฉพาะลิเวอร์พูลนะครับ ค่อนข้างมีพลังแฝงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่น่าจะยากครับสำหรับเกมนี้ผมบอกตรงนะครับพูดแบบไม่เอียงเลยนะครับน่าจะยากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมคู่นี้เนี่ยให้มองไปด้านของลิเวอร์พูลนะครับ 1.5 ยังไงก็อุ่นใจนะครับมันบู๊สะใจแน่นอนแหละนะครับสำหรับลิเวอร์พูลอ่ะ3คู่วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามา เรียบเรียงกันอีกทีนะครับ3คู่วันนี้นะครับผม คู่แรกนะครับก็เป็นคู่ของฟูแล่มกับอิปสวิชทาวน์คู่นี้เนี่ยให้มองไปทางของ ฟูแล่มนะครับส่วนคู่ที่2ครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับกับโมนาโกนะครับก็มองให้ทางด้านของปารีสนะครับส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลกับแมนยูนะครับคู่นี้ก็แน่นอนครับลิเวอร์พูลนะครับบู๊สะใจแน่นอนนะครับ3คู่วันนี้เนี่ยนะครับเจ้าบ้านหมดเลยนะครับ ยังไงก็ขอให้หวานเจี๊ยบนะครับสำหรับใครที่ตามนะครับส่วนใครที่ต้อง ชอบเล่นบอลสดนะครับบอลโครงการนะครับหรือว่าบอลตัวเน้นตัวเต็งนะครับที่ไม่เคยพลาดเลยเนี่ยสามารถเข้าครอบครัวผมมาได้นะครับมารับได้ฟรีๆเลยนะครับเพียงแค่แอดมาแล้วพิมพ์คำว่ารับนะครับแค่นั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับชุดโครงการวันนี้นะครับชุดตัวเน้นตัวเต็งนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพียงแค่แอดมานะครับผม @CRUFA อย่าลืมว่ามีแอดนำหน้าด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาในบ้านเขียวชมรมของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ